สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ไม่เคยถูกสื่อดังแฉเผยความสัมพันธ์แท้จริงของลิซ่ากับนักข่าวหนุ่ม แฟนๆแห่แซวกระจายที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง ต้นเหตุที่ลิซ่า BLACKPINK ไม่ถูกสื่อจอมแฉอย่าง Dispatch ตามสืบตามเจาะเพื่อเปิดโปงข่าวเดทเหมือนคนดังรายอื่นๆลิซ่า BLACKPINK เดินทางกลับฝรั่งเศสถึงเกาหลี ซึ่งเธอก็ยังดูสดใสทุกครั้งที่มาถึงสนามบิน มีการโพสต์ท่าเล่นกับกล้องของเหล่านักข่าวอย่างสนุกสนานสื่อได้อย่างดีว่าลิซ่าสนิทสนมกับเหล่านักข่าวบันเทิงเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆจับสังเกตเห็นว่าจากสื่อต่างๆ โดยเฉพาะสื่อจอมแฉเจ้าดังอย่าง Dispatch ก็พยายามถ่ายรูปลิซ่าที่น่ารักและดูดีอยู่เสมอ จนโดนแซวว่านักข่าวหนุ่มของ Dispatch โดนตกและกลายเป็นแฟนคลับตัวยงของลิซ่าไปซะแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ลิซ่าจะไร้ข่าวเช้าเรื่องเดทหรือความรักใดๆแฟนๆจึงพูดติดตลกว่าเพื่อนสนิทของเธอใน Dispatch ได้กำจัดหลักฐานการเดททิ้งทั้งหมดแล้ว โดยชาวโซเชียลบางส่วนกล่าวว่านี่คือเหตุผลที่ลิซ่าไม่ได้พัวพันกับข่าวลือเรื่องการออกเดทมานานหลายปีลิซ่าและนักข่าวของ Dispatch เป็นคู่หูที่สนิทสนม พวกเขาสนิทกันมาก แต่ถึงไม่ใช่ฉันก็ไม่คิดว่าลิซ่าจะมีข่าวการเดทออกมาด้วยลิซ่ามีเพื่อนสนิทที่ทรงพลังมาก ถึงจะไม่สนิทกับ Dispatch ลิซ่าก็ไม่มีข่าวเดทอยู่ดี เพราะเธอวางตัวดีมาก ลิซ่านั้นไป วาย จี ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ก่อนนั้นน้องยังเด็กอยู่เลย พอไปเป็นเด็กเทรนกฎเขามีอยู่แล้ว ห้ามคบกัน ชายหญิงกินข้าวก็กินกันคนละเวลา ถ้าถามว่าจริงๆแล้วมีโอกาสคุยกับผู้ชายไหมมีแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เด็กผู้ชายผู้หญิงจะไม่ได้คุยกันเลย แต่เขามาตามฝันมาฝึกเพื่อเป็นไอดอล สุดท้ายแล้วลิซ่าก็ทำให้เห็นว่าสามารถเป็นไอดอลที่ทรงอิทธิพลได้ทั่วโลก
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com
ขอบคุณครับ